ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัย วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็ถือโอกาสฟังธรรมะในยามเช้า กันก็ดีหน่อยเมื่อคืนนะฝนตก ช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวมาหลายวันนะ ในเช้าก็ได้อานิสงส์อากาศก็เย็นสบายขึ้นหน่อย แล้วก็เตรียมพร้อมด้วยเหตุปัจจัยในทุกๆวัน อยู่กับการประพฤติปฏิบัติไว้ ทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เพราะว่าแต่ละอย่างไม่ใช่เรื่องที่ มีโอกาสทำได้ง่ายๆเนี่ย แต่ให้ทานเราก็ให้จากใจเนี่ย แต่สงสัยทำไม เนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ยคนเขาทำบุญให้ทานในอานิสงส์เยอะ เยอะมากนะ ก็ทำจากใจนี่แหละถ้าสรุปง่ายๆนะ จิตน้อมไปในการสละออกนะบางทีเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำนะ ว่า อานิสงส์เขาทำแล้วเขาจะได้อะไรเนี่ย ก็ อาจจะดีกว่าด้วยเนี่ยต้องไม่รู้นั่นแหละ พอรู้แล้วจิตมันมันหมายเนี่ยอยากมีอยากได้เนี่ยเขาเรียกว่ามุ่งที่ผลนะมุ่งที่ผลแล้วกลับมาทำเหตุ นี่คือสรุปลงความแล้วมันก็ไม่ได้ออกจากใจเนี่ย แต่จะเข้าใจว่าทำไม เราเรียกว่าอานิสงส์เยอะนะทำแล้วผลมากอานิสงส์มาก ก็สรุปรวมความก็ลงไปที่จิตใจนั่นแหละ จิตใจเห็นความตนีเป็นโทษภัยมากกว่าก็มุ่งสละออก พอมุ่งเอาออกเนี่ยสบายกว่าเยอะ ผลที่ได้ก็สะท้อนมาตามเหตุตามปัจจัยธรรมชาตินะทำบุญเนี่ยจริงๆเนี่ยคือไม่ได้มุ่งที่ตัวบุญเนี่ย แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยบางทีก็ฟังไว้ประพฤติปฏิบัติตามบ้าง เพราะว่ามันก็หลากหลายแง่มุมนะเรื่องธรรมะ แต่บางคนเนี่ยสละทานแต่ละครั้ง ยากนะทดสอบจิตใจกันเยอะเลย ต้องเข้าใจว่าของพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายเนี่ยเรื่องทานเนี่ย ในมองดูยุคปัจจุบันดูจะกลายเป็นเรื่องที่ มันทั่วไปเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วกันแต่ความจริง ทานเนี่ยทำยาก เพราะองค์ประกอบเนี่ยให้ดูว่า ทำแล้วครบองค์ประกอบเนี่ยผลมากอานิสงส์มากเนี่ยยิ่งยากขึ้นไปอีก เพราะว่ามันก็เนื่องกับผู้ให้และก็ผู้รับ ผู้ให้ก็ต้องมีองค์ประกอบนะ คือ กรรมอะไรก็ตามแต่ละที่เราทำแล้วเนี่ย ไม่ได้มีความ ขุ่นมัวนะในจิตนะ ทำแล้วสบายนะ ตั้งแต่ก่อนทำระหว่างทำเนี่ยแล้วก็หลังทำนะ นี่เขาเรียกว่าเป็นกรรมที่ดีนะ คือก็เพิ่งทำอยู่เรื่อยๆนะ แต่กรรมไม่ดีเป็นยังไงนะก็ กรรมไม่ดีคือมันดีแค่แป๊บๆหนึ่งเนี่ยมันจะเรียกว่าดีก็ได้ไม่เต็มปาก อย่างเสพกามคุณก็ได้นะ ดีไหมเนี่ยก็ก็ดีนะ ความสุข มันก็มีเนี่ย แต่ตอนทำไปแล้วเนี่ย ตอนไม่ได้ตอนไม่มีเนี่ยเรียกว่าทุกข์ไหมเนี่ย เนี่ยมันมันอยากแล้วอยากอีกเนี่ยไม่ได้ดูก็อยากดู ไม่ได้เสพก็อยากเสพเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทุกข์ทั้งนั้น นะคือ มันก็ไม่ได้ครบองค์ประกอบนะ นะนี่ก็นำตัวอย่างเรื่องราวนะสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็เป็นคนที่เขาทำหน้าที่จัดดอกไม้ ให้กับพระราชา เนี่ยเขาทำทานเขาได้ของที่เขามีเนี่ยแหละแต่ สิ่งที่ มันละเอียดลึกซึ้งกว่าของที่เขามีคือคือ คือสิ่งที่เขาสละออกเนี่ย ไอ้ที่เขาให้เนี่ยไม่ใช่แค่ข้าวของ แต่ว่ามันเป็นชีวิตเขานั่นแหละนะ เขาก็ชื่อว่านายสุมาณะนะ สุมาณะ นายสุมาณะเขาทำหน้าที่จัดดอกไม้ให้กับพระราชาในพระราชวัง ในคนก็เรียกเขาว่านายสุมาณะมาลาการ มาลาก็ดอกไม้เนี่ย เขาจัดดอกไม้ทุกๆวันเนี่ยเขาก็จะตื่นเช้าขึ้นมา ในนำเงินเนี่ย ที่เขามีเนี่ยแปดหาปณะนะต่อวันเนี่ย ไปซื้อดอกไม้ ในหน้าที่ประจำวันเขาจะซื้อดอกไม้มาแล้วก็จะนำดอกไม้เนี่ย ไปจัดถวายให้พระเจ้าพิมพิสาร ในพระนคร เขาจะทำอย่างนี้ทุกวันนะเขามีอาชีพจัดดอกไม้ให้กับพระราชา แล้วก็บังเอิญว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาก็ตื่นมา ซื้อดอกไม้เรียบร้อย นะด้วยเงินแปดกหาปณะที่เขามีในทุกวัน ก็กำลังเดินเนี่ย เดินผ่านจะเข้าเมืองเนี่ย เห็นว่ามีพระพุทธเจ้าท่านเสด็จเดินผ่าน คือปกติเวลาพระองค์ท่าน เสด็จ ไปไหนเนี่ย ก็จะมีถ้าบางทีที่ท่านท่านก็แสดงนะ ให้เขาเห็นเนี่ยให้คนเขาเห็นเนี่ยพระฉัพพรรณรังสีเนี่ย ก็มีที่แสดงให้ดูแล้วก็มีที่ปิดไว้ ไม่แสดง แต่ตอนไหนไม่แสดงนะตอนที่ ไปโปรดนะพระองคุลิมาน ไม่แสดงนะปิดเรียบให้เหมือน ภิกษุทั่วไปเนี่ย อันนี้นายสุมนะมาลาการท่านก็เห็นนะพระฉัพพรรณรังสี เห็นแล้วจิตก็ศรัทธาเลื่อมใส ในความสำคัญคือความศรัทธาเลื่อมใสนะ คือไม่ได้คิดจะเอาอะไรจากท่านนะ จิตน้อมไปในความเลื่อมใสศรัทธา ก็มาสำรวจดูเลยว่าอยากจะถวายอะไรสักอย่างนะแต่ตอนนี้ในมือมีแค่ดอกไม้ แล้วดอกไม้เนี่ย ต้องนำไป จัดถวายให้พระราชาด้วย คือไม่ใช่ดอกไม้ของตัวเองอะ เขารู้แล้วว่าเนี่ยดอกไม้ที่จะต้องนำไปให้พระราชาท่าน คือปกตินะ คนเขาก็จะกลัวนะเขาก็จะกลัวเนี่ย โทษภัยกฎหมาย ว่าเอ้ยถ้าเราไม่นำมาเนี่ยไปให้พระราชาท่านเนี่ยดอกไม้เนี่ย คือ ท่านจะสั่งประหารเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรของท่านเนี่ย เป็นเรื่องที่เราทำเราต้องยอมรับนะ คือว่าถ้าไม่นำดอกไม้ไปให้ท่านเนี่ยและเราจะโดนประหารเนี่ยต้องยอมรับ ทีเนี้ย เนี่ยจิต สู้หรือเปล่านะภาษามันปัจจุบันเลยแล้วกัน เออไอความกลัวตรงนี้ยอมไหมล่ะ แต่ก็ยอมนะ ยอมให้นะไม่ได้ยอมแพ้กับความกลัวต่อชีวิตนะ แต่จิตศรัทธาเลื่อมใสนะทำอะไรก็ทำได้ที่มันโน้มไม่ได้อาจในธรรมเนี่ย ก็พินิจพิจารณาดูแล ว่า ถ้าเราเองเนี่ยนำดอกไม้เนี่ยไปจัดให้พระราชาเนี่ย คือเราก็คงจะยังอัตภาพในภพปัจจุบันเนี่ย ให้มันแค่เป็นไปเท่านั้นเอง นี่เสียงปัญญาเนี่ยมันฮึกเหิมเลยนะโยมเนี่ยมัน ก็ได้เนี่ยเสียงประมาณเนี้ย เนี่ยถ้า เรานำดอกไม้เนี่ยไปถวายให้กับพระพุทธเจ้าท่านเนี่ย คือประโยชน์เนี่ย ในภพชาติต่อๆไปเนี่ย คือมันอเนกอนันต์เลยมันนับไม่ถ้วนเลยเนี่ย ไม่เป็นไรก็ยอมตายดีกว่านะคือตายก็ตายเนี่ย ถ้าพระราชาท่านจะสั่งประหารก็ยอมนะ เห็นแก่ประโยชน์เนี่ยที่จะได้รับในอัตภาพต่อๆไป มากกว่าเนี่ยนี่ก็เป็นคนที่เขามีปัญญานะ เขาเห็นว่าชีวิตเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอน นะคือมันไม่ได้มีแค่ภพชาติปัจจุบันเนี่ยในภพต่อๆไปเนี่ย มันก็ยังมีอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเห็นประโยชน์ในยังไงมากกว่า เห็นมุ่งประโยชน์ระยะสั้นนะมุ่งประโยชน์ระยะยาวนะก็แล้วแต่แต่ละคน แต่แต่นายสุมนะมาลาการเขาก็เห็นว่า ประโยชน์ในอัตภาพต่อๆไปที่เขาจะพึงได้รับเนี่ย ก็มากกว่านะจะมีความสุขในสัมปรายภพที่ดีกว่า ก็ยอมเลยก็นำดอกไม้นี่แหละ แปดกรัม ซื้อมาได้แปดกรัมนะเงินแปดกหาปณะ ก็ทำการบูชาพระองค์ท่าน บูชาพระพุทธเจ้า ท่านก็โยนดอกไม้ในสองกรัม ลอยขึ้นไป สองกำเนี่ยก็ไปลอยอยู่เหนือพระเศียรของพระพุทธเจ้าท่าน โยนไปสองกำเนี่ยก็โยนไปอีกสองกำเนี่ย อีกสองกำเนี่ยก็ไปลอยอยู่นะไม่ตกเนี่ย ลอยอยู่ที่ เนี่ยเบื้องพาดขวาที่ฝั่งขวาเนี่ยขวามือของพระองค์ท่าน แล้วก็โยนไปอีกสองกำเนี่ยอีกสองกำก็ไปอยู่ด้านหลัง อีกสองกำเนี่ยโยนไปอีกเนี่ยครบแปดกำเนี่ย สองกำสุดท้ายก็ไปลอยอยู่ที่ ในพระหัตถ์เบื้องซ้าย ทั้งหมดเนี่ยลอยหมดเลย ไม่ตกเนี่ย ด้วยอำนาจบุญกุศลนะด้วยอำนาจจิตใจเขาเนี่ยแหละ แต่ฟังเรื่องนี้ก็ต้องบางทีก็อุปมาอุปไมยนะ ฟังแล้วเราพิจารณาให้เห็นในสองแง่ แง่ที่ เป็นตามจริงแบบนั้นนะกับแง่ที่ว่าเป็นทางสภาพปรมัตถธรรมนะ คือให้ ดอกไม้แล้วกันเนี่ยให้แล้วดอกไม้ไม่ร่วงตีความไงได้บ้างนะ นี่ก็ฟังหลายแง่นะเพราะความจริงพระองค์ท่านไม่ได้ สรรเสริญเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะแต่ฟังไว้บางทีก็ ให้เราได้เหมือนเราดูรูปนะรูปปริศนาธรรมอะไรพวกเนี้ย อาตมาตีความแบบเป็นยังไงนะ เหมือน ยังให้ไปแล้วกันเนี่ยศรัทธาไม่ตกเลยนะ ให้ได้อยู่อย่างนั้นคงไว้อย่างนั้นนะ นะก็ลอยอยู่อย่างนั้นสุดท้ายนั่นก็ต่อไปว่าดอกไม้ก็มารวมกันเนี่ย ก็ไม่ตกพื้นน่ะก็มาประสานกับรัศมีท่านน่ะ กลายเป็นอะไรที่อลังการแล้วกันนะคนก็มาดูกัน แต่สุดท้ายแล้วก็รวมเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับพระรัศมีของพระองค์ท่านเนี่ย ก็งามแล้วกัน งามและประชาชนก็มาแวดล้อมดูกันนายสุมนะมาลาการก็ เห็นแล้วก็ปลื้มนะก่อนทำก็มีความปลื้มใจอยู่แล้ว ตอนถวายเนี่ยศรัทธาก็เปี่ยมล้นเลยเนี่ย เนี่ยหลังทำไประลึกถึงเมื่อไหร่ก็จิตก็มีความสุขเนี่ย พระองค์ท่านก็ด้วยความที่ตั้งใจนะจะ เขาเรียกว่าประกาศคุณของนายสุมนะมาลาการเนี่ยนะเพราะว่า ไม่ได้ถวายดอกไม้นะอันนี้คือถวายชีวิตนะ เพราะว่าจะตายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแต่ให้ไปก่อน ดอกไม้กลายเป็นองค์ประกอบ ของการสละชีวิตไปเนี่ย สละชีวิตบูชาพระองค์ท่านนะไม่ใช่อะไรที่ทำง่ายๆ พระองค์ก็จึงเดินเนี่ยเข้าเมืองไป เพื่อให้ประชาชนเขาได้เห็นเนี่ยว่า คือเป็นความอลังการนะของพระรัศมีท่านนะ ประชาชนก็เห็นแล้วเนี่ยเขาก็นำของมาถวายนะ นะมีคนเห็นแล้วก็นำผ้าเนี่ยลุกขึ้นมาถวายเลยนับพันเลยเนี่ย เนี่ยก็กิตติคุณเนี่ยเพื่อประกาศกิตติคุณของนายสุมนะมาลาการนะว่า ดอกไม้ที่ท่านถวายมาเนี่ย เนี่ยก็แวดล้อมอยู่เนี่ยแล้วก็สวยงามนะ ก็เดินไปในเมืองเนี่ยประชาชนก็เห็นกันก็มาออกมาถวายของตามบ้าง ก็ไม่ได้จดขานกันไปนะทีเนี้ยนายสุมนมาลาการก็กลับบ้าน เพราะว่า ไม่มีอะไรไปจัดที่พระราชวังนะกลับมาบ้าน ภรรยาก็ถามนะว่าเห็นตะกร้าเปล่าเนี่ย ไม่มีดอกไม้เห็นแต่ตะกร้าเปล่าภรรยาก็ถามว่าดอกไม้ไปไหนหมด นายสุมนมาลาการก็อันเนี้ยกลับบ้านมาแล้วนะทำบุญทำทานมาแล้วจิตยังปลื้มปิติอยู่เลย ก็บอกภรรยาว่าวันนี้ได้ นำดอกไม้ในบูชา พระพุทธเจ้าท่าน คือสีหน้าคงยิ้มแย้มนะ แต่ภรรยาเขาเป็นคนที่ ไม่ได้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะ เขาก็โกรธเลยนะเอ้า นี่ไปให้ พระพุทธเจ้าแล้วจะมีอะไรไปให้พระราชา ภรรยาโกรธเลย นะก็ ตัดขาดกันเลยนะ ภรรยาเนี่ยหอบลูกไปเลยนะ เข้าไปหาพระราชาก่อนเพราะกลัวกลัวจะโดนประหาร เนี่ยความกลัวเราทำได้ทุกเรื่อง ก็พาลูกไปด้วยเข้าเฝ้าพระราชานะ เล่าไปเลย ว่าวันเนี้ย สามีของนางเนี่ยนายสุมนะมาลาการเนี่ย เขาไม่ได้เอาดอกไม้มาถวายพระองค์ เพราะว่าเขาเอาไปถวายพระพุทธเจ้าหมดแล้ว คือถ้ากรรมอะไรที่นายสุมนะมาลาการทำเนี่ย ก็ให้ไปลงโทษนายสุมนะมาลาการเพียงคนเดียวนะ คือหม่อมฉันกับลูกเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วตัดขาดกันแล้วเลิกกันแล้ว ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่คนในตระกูลเดียวกัน นี่ดู พระราชานะ คือพระเจ้าพิมพิสาร ท่านเป็นพระโสดาบัน คือท่านได้ยินเนี่ยท่านจะว่ายังไงนะนะก็ ท่าน ก็รู้แล้วว่า หญิงคนนี้อันธพาลนะชัด ยังไม่เป็นไรก็ไม่ต้องอะไรกับนางหรอก ในคุณธรรมของพระโสดาบันนะเห็นคนทำอะไรไม่ดีก็ ช่างเขาเถอะไม่ต้องไปลงโทษอะไรเขาเถอะนะ เราไปสรรเสริญคนทำดีดีกว่า ท่านก็บอกไว้ว่าเดี๋ยวใครทำอะไรไว้เดี๋ยวก็เดี๋ยวรู้กัน เนี่ยบอก บอกแก่ ในภรรยาของอดีตภรรยานะของนายสุมนะมาลาคารเนี่ย ก็คือบอกเพื่อให้ภรรยาเขาจะได้กลับบ้านไปเถอะนะจะได้ไปสบายๆเถอะ แต่บอกเหมือนว่าตัวเองจะลงโทษนะนายสุมนะมาลาการเนี่ย แล้วก็ไปนะกลับไปปุ๊บเนี่ยก็อยากจะไปดู ในว่าประชาชนเนี่ยที่เขา นะแซ่ซ้องกันตั้งแต่เช้าเนี่ยส่งเสียงกันตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเขา นะสรรเสริญกันเรื่องอะไรเนี่ยอยากจะไปดูเหมือนกัน ทีนี้ก็ทราบมาแล้วว่าน่าจะเป็น คือสิ่งที่นายสุมนะมาลาการเขาถวายไว้เนี่ยกับพระพุทธองค์ท่าน ก็แสดงนะก็เรียกว่าความอลังการของพระรัศมี ให้ประชาชนก็ได้เห็น พระราชาก็อยากไปดูบ้าง ก็เดินออกไป เดินออกไปเนี่ยไปต้อนรับนะพระองค์ท่านพระพุทธองค์ท่านแล้วก็เดินอยู่ในเมืองเนี่ย แล้วก็เห็นแล้วว่าพระรัศมีเนี่ยงดงามมาก อลังการนะ ดอกไม้ตอนแรกที่ไม่ตกเนี่ยก็ หมุนวนเนี่ย วนตามพระรัศมีสุดท้ายก็กลืนไปกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับพระรัศมีไป ก็เสริมความอลังการให้เห็นใครเห็นก็ว่างามใครเห็นก็ตะการตาเนี่ย พระราชาไปก็เสด็จต้อนรับ พระพุทธองค์ท่าน ก็จะนิมนต์นะนิมนต์พระองค์ท่านเนี่ยมา ถวายภัตตาหารในพระราชวัง แต่พระพุทธองค์ท่านก็อยากจะสรรเสริญคุณของนายสุมนมาลาการต่อ ก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปที่ พระลานหลวงดีกว่านะเป็นที่ที่ประชาชนเขาเห็นกันเยอะ ก็ไปนั่งเสด็จนั่งพระราชาก็ เรียกว่าจัดประลัมพิธีเนี่ยให้ คนเข้ามาเนี่ยรีบสร้างนะ ที่ที่นั่งให้พระพุทธองค์ท่านนั่ง จัดเสร็จแล้วก็นิมนต์ท่านนั่ง นั่งเสร็จก็ถวาย ภัตตาหารเนี่ย ถวายภัตตาหารแล้วก็ แต่ถามนะแต่ถามพระองค์ท่าน ก็ทราบที่มาที่ไปเนี่ยว่าก็นายสุมนมาลาการเนี่ยแหละถวาย ให้ว่าดอกไม้แปด แปดกรัมนะแปดกรัมก็คือแปดกะพากหาปณะที่เขามีทรัพย์นั่นแหละ ก็ถวายมาเนี่ยพระราชาทราบดังนั้นเนี่ย ก็จึงจัด เนี่ยของไปถวาย นะมอบให้แก่คนที่เขารู้เนี่ยว่า ถ้าเขาถวายเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตกันได้เนี่ย ก็มอบไปนะ ทรัพย์ไปตามจำนวนที่เขาได้ทำไว้ ดอกไม้แปดกรัมเนาะเนี่ยก็เอาไปเลย ช้างม้าอย่างละแปด เครื่องประดับ ใหญ่เลยนะเครื่องประดับใหญ่เลยอีกแปด ทรัพย์สินอีกแปดนะแปดพัน แปดพันกหาปณะ ทาสหญิงทาสชายอย่างละแปด แล้วก็นารีนะน่าจะเป็นหญิงที่สวยนะอีกแปดคน แล้วก็บ้านนะบ้านอีกแปดนี่ไม่ใช่แปดหลังด้วยนะแปดตำบล นะคือ เยอะนะ ดอกไม้แปดกรัมนะซึ่งความจริงก็ไม่ได้วัดที่มูลค่าดอกไม้เนี่ยมันวัดที่ชีวิตเขานะ แต่พระราชาท่านนะเป็นพระโสดาบันอยู่แล้วนะคือปัญญาท่านมีอยู่แล้วนะ เห็นไหมว่าที่สละนะไม่ใช่ดอกไม้สละชีวิตล้วนๆขณะที่ว่าภรรยาเนี่ยกลัว กลัวตายจนแบบจนแบบว่าต้องบอกเลิกกันแล้วนะเลยมาบอกพระราชาได้ว่าเลิกกันแล้ว เพื่อที่ผลกรรมเนี่ยเวลา โดนลงโทษภรรยาจะได้รอดนะภรรยากับลูกชายจะได้รอด นี่นายสุมนะมาลาการก็ได้สิ่งที่ตนเองทำไว้เนี่ย แต่เขาไม่รู้นะนะคือนะที่เรื่องต่อไปคือเล่าที่ว่า ท่านพระอานนท์นะเมื่อทุกคนแยกแยกย้ายกันกลับแหละ ท่านพระอานนท์ท่านก็มาตรัสถามนะเพราะว่าได้ยินเนี่ยคนเขา เรียกว่าเสียงฮือกันนะ เสียงประชาชนเข้ามารุมกันนะอยากจะถวายของ นะคือผ้าเนี่ยตั้งพันผืนในวันนั้นเนี่ยคนลุกมาอยากจะถวายตามเนี่ยตั้งพันผืน ก็มาถามนะว่าสิ่งที่ นายสุมนะมาลาการเขาทำไว้เนี่ย จะมีอานิสงส์มีผลอย่างไรได้บ้างพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัสไปนะว่า นะเธออย่าดูว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเล็กน้อยนะ ไม่ใช่ใครจะทำได้ง่ายนะ คือผลที่เขาจะได้รับเนี่ยนายสุมนการจะได้รับเนี่ย ก็คือว่าเขาจะ ไม่ไปเกิดในทุกขติเลยนะ ตลอดแสนกัป โหนานมากนะ อันเนี้ยนายสุมนมาลาการรู้ไหม ไม่รู้ เขาไม่รู้นะว่าเขาจะไม่ต้องไปทุกขติเลยนะ อีกตลอดช่วงเวลาเท่านี้ ไม่รู้นะ แต่ไอ้ไม่รู้เนี่ยดี นะเพราะว่า ถ้ารู้แล้วล่ะสมมติว่าโยมรู้มีคนมาบอกแล้วกันเนี่ยโยมทำบุญอย่างเงี้ยโยมไม่ต้องตกนรกเลย นะแสนกัปโอ้โหมันเอาแล้ว ไอ้ทีเนี้ยถ้าคนหลงนะ มันมีคำยืนยันมาแล้วนะโอ้หลงเนี่ย ทีเนี้ยหลงโลกไปแล้วล่ะนะ เขาจะประมาทในชีวิตเนี่ยเยอะเลยเพราะฉะนั้นเรื่องการพยากรณ์นะพระองค์ท่านตรัสบ่อยๆนะแต่ว่า ท่านไม่ได้ พยากรณ์อะไรพร่ำเพรื่อนะ ถ้าพยากรณ์ต้องเป็นประโยชน์อ่ะ ไม่ใช่ว่าโยม โยมไม่ต้องตกนรกแล้วนะอีกหนึ่งกับหนึ่งแสนกัปอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยหลงเนี่ย ทำมายุคนี้หลงกันเพียบเลยนะ ไม่ต้องทำบุญกันนั่นเลย ทานไม่ต้องทำศีลไม่ต้องรักษานะนอนอยู่เนี่ย ในประมาทความประมาทจะเกิดขึ้นในชีวิตเขา นายสมณะมาลาการไม่รู้นะว่าเขาจะทำอะไร แต่มันก็จะเป็นไปอย่างนั้นนะอะไรที่พระองค์ตรัสเนี่ยไม่เพี้ยนหรอก แต่กับอีกในอนาคตการนะเขาจะได้บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า มีอานิสงส์ใหญ่มากนะ นี่แค่เรื่องทานนะ พระองค์ประกอบเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาทำได้ยาก คือกรรมอะไรก็ตามนะที่ ก่อนทำเนี่ยจิตไม่มีความขุ่นมัวเลยไม่มีความติดข้องในใจเลย ระหว่างทำเนี่ยเรียกว่าศรัทธามันก็ยิ่งขึ้นไปเนี่ย นึกถึงเมื่อไหร่ ไม่มีแต่โทษอ่ะมีแต่เรื่องที่มันดีๆทั้งนั้นเนี่ย ในกรรมมันเนี่ยพึงขวนขวายที่จะทำไว้ นะก็มันก็จึงสอดรับนะเรื่องขององค์ของการให้ทานเนี่ย ให้ทานก็ดีผู้รับเป็นยังไงผู้รับ แกะก่อนให้ ก็มีแต่ปิติมีความอิ่มใจ ระหว่างที่ให้เนี่ยความศรัทธาที่มีมันยิ่ง พัฒนามันยิ่งเพิ่มไปอีก หลังให้นึกถึงเมื่อไหร่นะจิต ก็มีแต่ความปิติมีแต่ความยินดี องค์ของผู้รับล่ะ ผู้รับที่หาได้ยากเนี่ย ก็เป็นผู้ที่สิ้นราคะโทสะโมหะ หรือเป็นผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยเพื่อความสิ้นไปของราคะโทสะโมหะ เนี่ยประจวบเหมาะกันขนาดเนี้ย ก็จึงเข้าใจนะว่าทำไมอานิสงส์ใหญ่นะนี่เรื่องทานเท่านั้นเอง นี่ยัง นึกดูว่าถ้าเข้าสู่การภาวนาเนี่ยอานิสงส์การภาวนาเป็นยังไง เรื่องทานเนี่ยเว้นช่วงว่าไม่ต้องไปทุกขติเนี่ยแต่มันมีมันมีระยะเวลานะ มันมี ผลของบุญอยู่ ถ้าอานิสงส์การภาวนานะ ไม่ต้องไปทุกขติเลยนะ อันนี้ผลนะผลของการภาวนาได้ถูก ก็ปิดช่องอบายภูมิไปเลยนะนี่ก็เป็นอะไรที่ ให้ทานนะ เพียรทำไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่สำคัญคือเราอยู่ในยุคที่เรามีคำสอนเรื่องการภาวนาแล้วเนี่ย ก็อย่าให้ขาดนะทานก็ทำไว้มันก็ช่วยชีวิตเราดีขึ้น ชีวิตเราดีเนี่ยภาวนาเนี่ยทำอะไรก็ง่ายเรื่องทุกข์ใจมันน้อย อันนี้นะวันนี้ก็นำนะเรื่องราว มาเล่าว่าสิ่งที่เขาสละไม่ใช่สละแค่ดอกไม้นะสละชีวิตด้วยซ้ำเนี่ย ก็จึงว่าเป็นเรื่องที่ ได้อานิสงส์มากขนาดนี้นะ นะก็นี่ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะในวังก็มีด้วยประการฉะนี้